ค่ะขนมปัง มีสี่อันกับพี่น้องขา เรารีบ
ฝนตกแม่มันเป็นอะไรที่ข้าว
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
วันนี้สาวเดือนทำขนมปังค่ะพี่น้อง ขนมปังฝรั่งเศส
โอ้
<laughs> ไงบ่ลูกมันไข่เห็นบ่โอ้เดี๋ยวจะไปอบกัน
ใช่ใช่ใช่
นะคะวันนี้สาวเดือนอบ ทำขนมปัง ฝรั่งเศสค่ะพี่น้องอู้ ขนมปังฝรั่งเศสจ้ะวันนี้ ขนมปังขนมปังเป็นไงคะขนมปัง <laughs> หัดทำไว้จ้ะพี่น้องจ๋าเผื่อคุณสามีกับลูกกลับไทยเนาะ ค่ะขนมปัง มีสี่อันกับพี่น้องขา เรารีบหยิบออกเลยนะจ๊ะพัก โอ้แข็งดีแท้ พักเอาไว้ตรงนี้ โอ้ เดี๋ยวเราค่อยดูกันรอให้นางเย็นก่อนเดี๋ยวจะตัดให้ดูเด้อ bread bread ฝรั่ง นี่โอ้ bread จะปุ้มปุ้ยค่ะอ้วนนี่ค่ะนะคะ bread bread สดจากเตาเลยพี่น้องจ้าโอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน bread bread หน้าตาเป็นยังไงคะ <laughs> อ้วนดีแท้ อืม แต่กรอบดีแท้แข็งกรอบดีแน่นอนเลยดูค่ะ มีแอร์ห้างเพิงกับพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อร้อยเย็นเดี๋ยวจะมาผายดู Bread นี่จ้ะน่าจะเป็นอิตาลีจ้ะเราเดินทำสูตรอิตาลีได้ Bread อิตาลี วานนี้เฮ็ดบาเก็ตฝรั่งเศส อันนี้เฮ็ด bread อิตาลี <laughs> มาตัดเบิ่ง มาตัดดูขนมปังกัน ว้าว เห็นบ่ อุ้ยน่าทานอุ้ยคือกรอบดีนะ <laughs> กรอบคักอุ้ยกรอบกรอบกรอบ กรอบดีมากอุ้ยกรอบพี่น้องละ
กินได้ กินได้มาโม
กรอบจนแตกกินเลยค่ะเอาใส่
กินได้
butter ไหม
เฮ้ย
ลูกก็อยากกินเขาเลยมาตัด
อืม
อืมกรอบจนแตก
อืม ใส่บุ้งมาโม
อืมหอม ตัดดูสิ แต่แซ่บแท้โอ้กรอบฟังเสียง <laughs> อืมพี่น้องกรอบดีค่ะป้าพี่น้องนี่ เบรดของแท้ ของแท้ต้องมีหูนะ ป้าพี่น้องล่ะ อือหือ ของแท้แน่นอนค่ะ ต้องมีรูอย่างนี้ค่ะ นะคะ มีรูมีรูมีรู อืมหอม หอมมาก หอมเหมือนขนมปังเราซื้อน้ำตลาดเลยค่ะ ชอบใจ กินให้แม่ดูอีกครั้งสิคะ อร่อยไหมนะ อืมกรอบ อืมอร่อย กินหมดกี่อันแล้ว กินหมดจ้าแล้ว กินหมดสามแผ่นแล้ว